สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องน้ำตาหวาน วันนี้หนูจะมาเล่านิทานอีสปให้พี่ๆฟังค่ะ พี่คนไหนกดติดตามขอให้หล่อๆ สวยๆ รวยๆ กันทุกคนนะคะ นิทานอีสปเรื่องหนูกับหอยนางรม หนูตัวหนึ่งเดินออกจากบ้านมาเพื่อมาหาอาหาร จนมาถึงชายทะเล มันก็ได้พบกับหอยนางรมที่กำลังนอนอ้าปากอยู่ จึงคิดจะกินหอยตัวนั้นเพื่อประทังความเหนื่อยและความหิว ในขณะที่มันกำลังยื่นหัวเข้าไปในปากหอยนางรมนั้น หอยนางรมก็ปิดปากของมันลงงับหัวเจ้าหนูพอดี มันจึงติดอยู่อย่างนั้นและได้แต่รำพึงกับตัวเองว่า ไม่นึกเลยว่าหอยนางรมที่ข้าคิดว่าน่ากิน จะกลายมาเป็นสุสานของเราเสียนี่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าเห็นแก่ผลประโยชน์จนหน้ามืดตามัว อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้หนูด้วยนะคะ พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ